เข็มทิศที่วัดฟองสบู่ของโลกการเงินตัวหนึ่งนั่นคือ Buffett Indicator ตัวเลขง่ายๆ แต่ทรงพลัง มันเปรียบเทียบมูลค่าตลาดหุ้นรวมของประเทศกับผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี ดี พี ทำไม Buffett Indicator จึงสำคัญ เพราะมันบอกเราว่าตลาดหุ้นกำลังใหญ่กว่าขนาดเศรษฐกิจจริงแค่ไหน ถ้าตลาดหุ้นเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถือว่าสมดุล แต่ถ้ามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มเข้าเขตฟองสบู่ และตอนนี้หลายประเทศรวมถึงอเมริกาอยู่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันสะท้อนว่าราคาหุ้นวิ่งแซงหน้าศักยภาพเศรษฐกิจจริงไปไกล ภาพสะท้อนทั่วโลก สหรัฐ Buffett Indicator อยู่ในระดับสูงสุดใกล้เคียงก่อนฟองสบู่ ดอทคอม แตกในปี สองพัน และก่อนเกิดวิกฤตซับไพรม์ในปี สองพันแปด เอเชียบางประเทศเริ่มเห็นสัญญาณคล้ายๆกัน โดยเฉพาะตลาดที่มีเงินทุนไหลเข้าเร็วเกินจริง ยุโรปและญี่ปุ่นแม้เศรษฐกิจโตช้า แต่ตลาดหุ้นกลับทะยานขึ้นด้วยสภาพคล่องมหาศาล ปัจจัยหนึ่งที่ผลัก Buffett Indicator ให้สูง คือการประเมินมูลค่ากลุ่ม เอ ไอ และเทคโนโลยี นักลงทุนทั่วโลกกำลังซื้อความหวังมากกว่าซื้อกำไรจริง นั่นคือเหตุผลที่ Buffett Indicator พุ่งทะยาน เพราะ จี ดี พี ยังโตช้า แต่ราคาหุ้นพุ่งทะยานไปแล้ว บทเรียนจากประวัติศาสตร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปี สองพัน Buffett Indicator พุ่งสูงมาก สุดท้ายตลาด ดอทคอม แตก ส่วนปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด Buffett Indicator เกินขอบเขตอีกครั้ง สุดท้ายเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ วันนี้ตัวเลขอยู่เหนือจุดเสี่ยงอีกครั้ง ทุกครั้งที่มันเตือน ตลาดก็พิสูจน์ว่าสามารถเกิดวิกฤตในระบบเศรษฐกิจได้ตลอด Buffett Indicator ไม่ใช่แค่สูตรคำนวณ แต่มันคือภาพสะท้อนความจริงของเศรษฐกิจโลก และตอนนี้ความจริงที่มันกำลังสะท้อนคือ เรากำลังใช้ความคาดหวังเกินกว่าปัจจัยพื้นฐานหรือไม่ คำถามคือเมื่อฟองสบู่แตกคุณพร้อมหรือยังที่จะอยู่รอดท่ามกลางความผันผวนนี้ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้โปรดคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ และฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ